จะมาสอบสวนอะไรฉันอีก
ฉันสนใจวัตถุพยานที่จะมาพิสูจน์ว่าสิ่งที่เธอและทนายบริพัตรพูดเป็นความจริง ไม่ใช่แค่ปั้นเรื่องขึ้นเพื่อให้ลูกความของเธอชนะ
ผมเชื่อมั่นว่าลูกความของผมบริสุทธิ์ แล้วผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อพิสูจน์ความจริงข้อนี้ ถ้ามันจะมีเหตุผลอะไรที่ทำให้คุณสั่นคลอนความเชื่อถือตัวเองลงไป ผมว่ามันถูกต้องที่สุดแล้วครับ
ใครถูกใครผิดเดี๋ยวไปว่ากันในชั้นศาลค่ะ แต่ในฐานะที่คุณทั้งคู่เป็นทนายความ น่าจะทราบดีนะคะ ว่าอัตราโทษของการซ่อนเร้นปกปิดวัตถุพยานเนี่ย มันถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตได้เลยนะคะ
นี่คุณกำลังจะบอกว่า คุณยอมรับแล้วใช่ไหมครับ ว่าตำรวจจับคนผิด ดาบอิฐเป็นผู้บริสุทธิ์
ขอตัวก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องวัตถุพยาน เมื่อถึงเวลา มันจะไปอยู่ในมือของคุณเองครับ ขอตัวนะครับ